สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพาไปชมถนนคนเดินค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้าครับ
เอ่อพี่มาเดินตลาดถนนคนเดินที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยครับผม
พี่ชอบเอ่อร้านไหนเป็นพิเศษคะ
เสื้อผ้า
ทำไมอะคะ
มัน สวยดี
อ๋อ ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่กุ้งค่ะ
ค่ะ คุณแม่มาเดินตลาดบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยนะคะ มาเกือบทุกเสาร์อะค่ะ พาหลานๆมาเดินหาของกินนะคะ
คุณแม่ชอบร้านไหนเป็นพิเศษคะ
น่าจะเป็นน้ำลำไยสดแล้วก็อ่าเนี่ยค่ะซูชิอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ชื่อต้าครับ ชอบมาที่นี่บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
ประทับใจร้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ด้านของกินครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ
มาเดินที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
ประทับใจร้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ร้านไก่ทอด
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่ออ้ำค่ะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ ทำไมชอบร้านอาหารชอบร้านอาหารตรงไหนบ้างคะ
อ่า ชอบกินตรงที่มันเป็นร้านหอยทอดตรงตรงนี้ค่ะ
ชอบกินร้านมิกกี้ค่ะ ชอบบรรยากาศส่วนไหนของริมน้ำบ้างคะ
อ่าค่ะของหนูนะคะ หนูชอบตรงที่ให้ระบายสี แล้วก็ตรงที่ให้นั่งชมเรือค่ะ
ชอบตรงที่ให้นั่งชมเรือเหมือนกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อพี่นิวค่ะ
ค่ะ เอ่อ พี่มาเดินตลาดที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
ส่วนมากจะมาร้านไหนมากที่สุดคะพี่
จะมาซื้อของกินแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ